สวย X เซ็กซี่แบบฉบับไม่ต้องโป๊เปลือยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความเซ็กซี่ของผู้หญิงนะคะ เราคงจะนึกถึงเรื่องส่วนเว้าส่วนโค้ง หรือผิวเผยผิวหรือเรือนร่างนะคะ ที่อยู่ภายใต้ร่มผ้านั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ค่ะวันนี้โบจะมาพูดถึงนะคะ ความเซ็กซี่ที่ไม่ต้องโป๊เปลือยนะคะ และเราก็มีผลโหวตด้วยนะคะ จากที่โบได้ไปนะคะหาข้อมูลมานะคะ มีผลโหวตด้วยนะคะ ว่าสำหรับคุณผู้ชายเองนะคะ ที่โหวตความเซ็กซี่ของผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ใช่มีเพียงแค่สัดส่วนส่วนเว้าส่วนโค้ง เช่นหน้าอกเอวสะโพกใด ๆนะคะ แต่ก็ยังมีส่วนอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ มีใบหู นะคะ ต้นคอนะคะ รวมถึงเรียวขา แม้กระทั่งข้อเท้าเองนะคะ ยังอยู่ติดในผลโหวตเลยเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเซ็กซี่ของเรานะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่เราจำเป็นที่จะต้องแต่งตัวโป๊เท่านั้นค่ะนะคะ วันนี้เรามาพูดถึงค่ะ ความเซ็กซี่นะคะที่เกิดจากภายในของเราก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ สร้างได้ก็คือเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเรานะคะ ความมั่นใจเกิดขึ้นจากการที่เรานะคะ มองเห็นข้อดีของตัวเองค่ะ การที่เรานะคะยอมรับกับรูปร่างหน้าตาของเรานะคะ แล้วเราก็มีความพอใจพออกพอใจกับรูปร่างหน้าตาของเราด้วยค่ะ นี่เองนะคะถึงจะเกิดความมั่นใจได้ที่จะยอมรับกับตัวเองในทุกๆมิติรอบด้านเลย นี่เองนะคะพอเรามั่นใจในตัวเองนะคะ ก็จะตามมาด้วยการที่เรามีสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้ การแสดงออกความเป็นตัวของตัวเองได้นั่นเองแหละค่ะ ที่จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเราที่ทำให้เราเผยความเซ็กซี่ออกมาในรูปแบบที่เป็นตัวของเราเองค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาเลยก็คือในเรื่องของการที่เรานะคะมีความคิดทัศนคติที่ดีค่ะ เมื่อเรานะคะมีความคิดในด้านดีนะคะ มีทัศนคติในด้านดีเราเป็นคนที่มีความเป็นอารมณ์ดีไปอยู่ที่ไหนนะคะ เมื่อเรามีสิ่งเหล่านี้อยู่เนี่ยนะคะสามารถก็สร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะ สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะได้ง่าย ก็นั่นเองนะคะ ก็จึงเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราเกิดขึ้นมา แล้วก็มีความเซ็กซี่ที่เผยออกมาในรูปแบบฉบับของเฉพาะของตัวเรานั่นเองค่ะ สิ่งสุดท้ายเลยนะคะ ความเซ็กซี่ของเราก็อยู่ที่กิริยามารยาทแล้วก็กาลเทศะของเราด้วยค่ะนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าผู้หญิงที่มีมารยาทแล้วกาลเทศะในแต่ละสถานที่ หรือเราไปพบเจอพบปะบุคคลนะคะ ที่เราได้ไปพบเจอนั่นเองนะคะ กิริยาท่าทางของเรานะคะ ก็คงบ่งบอกเหมือนกันนะคะ ในเรื่องของความเซ็กซี่ของเรานะคะ เมื่อเรารู้จักบริบททางสังคม มีมารยาทมีกาลเทศะ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นองค์ประกอบนะคะ ที่มันทำให้เกิดความเป็นตัวของตัวเราขึ้นมา และนี่เองล่ะค่ะ ที่จะเป็นความเซ็กซี่นะคะ ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องโป๊เปลือยเลยนะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนนะคะ เมื่อ เรานะคะมีความเป็นตัวของตัวเอง เมื่อเรานะคะสามารถที่จะแสดงออกและมีความมั่นใจในตัวเองได้อย่างถูกต้องตามกาลเทศะแล้วก็นะคะ ความมั่นใจในตัวเอง ความเป็นตัวของตัวเองตรงนี้แหละค่ะ ที่เป็นแบบเฉพาะเจาะจง มีความเซ็กซี่ในแต่ละบุคคล ซึ่งไม่มีใครเหมือนใครเลย ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องโป๊เปลือย แต่ก็ที่จะเซ็กซี่ได้ค่ะ